มีถุงซิปเล็กไหมครับที่ตัว ที่ตัวไม่มีถุงซิปเล็กครับ ตอนนี้มีพลาสติกครับ ถุงพลาสติกใช่ครับ บีมีสองจุดแล้วที่ต้องการขอเดินๆหน่อย จะหมดเวลาแล้ว
ใกล้จะหมดเวลาก็ถ่ายรูปแล้วก็หยิบลงมาเลยครับ เดี๋ยวลงใส่ด้านล่าง
69จาก39ครับ
สองครับ
ก็ตอนนี้โซน B นะ พบ พื้นที่โซน B พบลำตัว
จำนวนส่งมาขออนุญาตถอนตัวเลยครับขออนุญาตถอนตัว
9ครับ